ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่องของจุนพันล้าน สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมา คลิปนี้ก็เหมือนกันเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้คือคลิปของหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น ที่ท่านมอบให้แก่วัดโคกกลาง จังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2519 เป็นพระดีปีลึกน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ ผสมเนื้อว่านต่างๆ ที่ทางวัดโคกกลาง จังหวัดสระบุรีสร้างขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายญาติโยมในงานบุญงานกุศล ถือว่าเป็นพระดีที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ และนี่คือหลักฐานของพระรุ่นนี้นะครับ ว่ามีการจัดสร้างจริง และมีการปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นอย่างแน่นอนครับ นี่คือกล่องเดิมๆที่มากับพระองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยพบเจอในปัจจุบันนี้นะครับ เรามาดูกันให้ชัดเจนนะครับ ว่าพระผงรูปเหมือนรุ่นนี้ที่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2519 นี้เขามีเนื้อหาและความชัดเจนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นพระผงพุทธคุณผสมว่าน มีวรรณะขาวอมเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระผงทั่วไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อผางท่านนั่งอาสนะ และมีซุ้มครอบแก้วเป็นลายกนก ที่เราสามารถเห็นกันได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นตอนนี้นะครับว่าเป็นลายกนกล้อมรอบหลวงพ่อผางกันอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนคำว่าหลวงพ่อผางนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนเต็มองค์ของท่านนั่งบนอาสนะ เรามาดูด้านหลังของพระผงรุ่นนี้กันนะครับ ด้านหลังจะมีอักขระเลขยันต์ที่ชัดเจน มีตัวหนังสือเขียนคำว่ามอบให้วัดโคกกลางสระบุรี 11 เมษายน 19 เป็นพระดีปีลึกที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อผางท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ พระเนื้อผงที่มีความละเอียดอ่อนของเนื้อหาวรรณะได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่คืออักขระเลขยันต์แถวที่ 1 และแถวที่ 2 นะครับ ส่วนแถวที่ 3 ก็มอบให้วัดโคก แถวที่ 4 ก็จะมีคำว่ากลางสระบุรี แถวที่ 5 ก็จะมีคำว่า 11 เมษายน 19 นี่คือเนื้อหาและวรรณะผิวพรรณของพระ รุ่นนี้ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 19 นะครับ และนี่คือขอบข้างของพระผงรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความหนาอยู่เล็กน้อยนะครับ และเป็นพระผงที่มีความละเอียดอ่อน และมีความแข็งแกร่งในตัวอยู่เล็กน้อยนะครับ ว่าจะเป็นมุมด้านนี้ก็ตามนะครับ เขาจะมีความแข็งแกร่งและมีความละเอียดอ่อนของเนื้อหาวรรณะของพระผงรุ่นนี้นะครับ ที่จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 11 เมษายน 19 ขอบข้างด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นรอยตัดขอบข้างการปิ้นของพระได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเป็นพระผงที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งที่จัดสร้างในยุคปี 2519 มีเนื้อหาวรรณะเป็นอย่างนี้ และเป็นแบบนี้แทบทุกองค์นะครับ นี่คือขอบข้างทั้งหมดของพระผงรุ่นนี้ที่จัดสร้างขึ้น ปลุกเสกโดยหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาเขต เป็นพระดีปีลึกที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจุน พันล้านขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพระผงรุ่นนี้ ที่ท่านมอบให้แก่วัดโคกกลาง จังหวัดสระบุรี ซึ่งพระผงรุ่นนี้ก็จะไปใกล้เคียงกับพระของวัดองเค็ง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2517 เช่น รูปนี้ที่ทุกท่านได้ดูอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ จะมีความคล้ายกัน ไม่สังเกตกันให้ดีๆ นะครับ แต่พระผงทุกรุ่นที่หลวงพ่อผางท่านได้มอบให้วัดต่างๆ ก็จะมีตัวหนังสือและ พ.ศ. ที่ชัดเจนนะครับ อย่างเช่น พระผงรุ่นนี้ที่มอบให้แก่วัดโคกกลาง จังหวัดสระบุรี ก็จะมี พ.ศ. และตัวหนังสือที่ชัดเจนระบุไว้ด้านหลัง ทุกวัดที่ท่านได้หารจิตและมอบให้วัดต่างๆ นะครับ พระที่หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ ล้วนแล้วแต่เป็นพระดีมีประสบการณ์มากมาย แม้จะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ เพราะหลวงพ่อผางท่านมากล้นด้วยบารมีธรรม สูงล้ำด้วยเมตตามหานิยมและมากมายประสบการณ์ หลายรุ่นที่แท้และท่านได้ปลุกเสกอธิษฐานจิตเอาไว้ เช่น พระผงรุ่นนี้ที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกันนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จากผมจุน พันล้าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน